ได้กินแล้วนะจ๊ะ
มีคนอารมณ์บัวจอยหนึ่งคน
งานเข้า
ตามงานแต่เช้าเลย ต้องไปขึ้นเครื่องบินตอนบ่ายโมง บ่ายสามบ่ายโมง
บิน5 โมงอ่ะต้องไป
บิน5 โมงแต่ว่าเราเพิ่งมานึกได้ตอนเช้าว่าเรายังไม่ได้ไปปราสาทโอซาก้าเลย ก็เลยเช้านี้9:30จะไปเก็บปราสาทโอซาก้าแล้วก็ มาเก็บเล็กเก็บน้อยแถวๆเนี้ย เราฝากกระเป๋าเดินทางไว้ที่ล็อกเกอร์สถานีไดโคคุโช ก็คือสถานีที่พักนั่นแหละ
มาแล้วรถไฟมาแล้ว
รถไฟมาแล้วไปปราสาทโอซาก้าจาก ไดโคคุโชคือไปลงสถานีโฮมาจิแล้วก็เปลี่ยนไปชูโอไลน์แล้วก็ ไปสถานีปราสาทโอซาก้า
กำลังไป Osakacastle
Osakacastle สถานี
อันนี้อะไร
อะไรนะ โคมิมาชิ
ยาว
ยงโคเมะ
สี่โคม
สี่โคงมันจะเขียนว่าสี่โคงแต่ว่ามันจะอ่านว่ายงโคเมะ
อันสุดท้ายแล้วไหมเนี่ยอันเนี้ยเราก็ไปสนามบินเลยปะ
ก็ถ้าตามแผนมันอันนี้มันเก็บตกอ่ะ มันก็ยังไม่ใช่สุดท้ายหรอก
เราจะทันไหมเดินนะ
ก็ถ้าไม่ทันก็ไม่ถ้าไม่ทันก็ต้องปล่อยแหละ
<laughs> อืม
ขึ้นมาเราเจอ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะศาลาการเปลี่ยนเหรอ
สวนสาธารณะอ่ะอ๋อ
หรือบ้านดิ บ้านโบราณ ที่ทำมาจาก อะไรนะฟาง
บ้านดำ
ฟอน
บ้านดำอาจารย์ถวัน
บ้านดำ เราไม่เจอใบไม้เปลี่ยนสีที่ Kyoto แต่มาเจอ ใบไม้เปลี่ยนสีที่โอซาก้าแทน เรากำลังจะข้ามไปปราสาทโอซาก้า เห็นหลังคาลิบๆอยู่ตรงนู้นแต่ ตอนนี้ยอดไม้บังไปแล้ว เมื่อวาน ยูนิเวอร์แซลมีคนญี่ปุ่นมาเดินชนมือถือร่วง ไม่ได้ใส่เคสด้วยเพราะว่าถ้าใส่เคสแล้ว เอาใส่ไม้กันสั่นไม่ได้แต่ตอนนี้ต้องเลือกใส่เคสแล้วก็ไม่ใส่ไม้กันสั่นแล้ว เพราะว่าฟิล์มเราไปแล้ว ไม่มีอะไรป้องกันเรานอกจากเคส เอ๊ะเห็นฐานนะเอ๊ะกำแพง ปราสาทโอซาก้า นี่อ๋อเชียร์ อะไรอ่ะมีรอสันด้วยเหรอ ชี้ให้เห็นว่าข้างในมีรอสัน เฮ้ยมันเป็นรอสันทรงกลมเหรอ หรือว่าอะไรเอ้ย เป็นห้องน้ำด้วยปะนี่รอสัน
ชี้ว่ารถไฟอยู่ข้างๆมาช้อปปิ้งกันเยอะเลย
ที่ว่ารอสันอยู่ข้างๆ นอกจากจะเป็นสถานที่เที่ยวแล้วยังเป็น อันนี้เฮ้ยไปดูของ ลุงเดินมาไล่เลยเหมือนนาราเฮ้ยเฮ้ย นี่มันกำแพง
สวยอะ ฐานนั่นแหละเนาะ เมืองจีน
ฐานแบบ ฐานของทางปราสาท นี่มันใหญ่นะ
ใหญ่มาก
มันใหญ่มาก
สมัยไหนเนี่ย
ปราสาทโอซาก้าต้อง หาประวัติ
การค้าศึกบุกโดยการล้อมรอบน้ำ
การค้าศึกบุกแน่ เซนโกคุวะหรือว่า คือแม่น้ำก็กว้าง เรียกว่าแม่น้ำได้เลยไม่ใช่แค่คูน้ำแม่น้ำชัดๆ แล้วก็ ไอ้ฐานปราสาทนี้ก็สูง ต้องเรียกว่าฐานสถานที่อ่ะมัน น่าจะใหญ่พอๆกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเลย แล้วมันมีความแบบ โค้งนะ โค้งแล้วหินคม ต้องใช้ช่างฝีมือ นู่นปราสาทโอซาก้าเลย คิดอยู่ออกแค่เอโดะใช่ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋วดีกว่า แผนที่ปราสาทโอซาก้า เราอยู่ตรงนี้ ข้างในนี่มีคูน้ำอีกแค่
เหมือนอยุธยา
อยุธยาใช่ไหม อันนี้คือ ทางเข้า
ข้างๆก็จะมีต้นสนสนใช่ไหมแต่เป็นสนแบบบอนไซอ่ะ
สนแบบ ตัดแต่งกิ่งมา ญี่ปุ่นนะ แต่บอนไซมันก็ไม่ใช่สนใช่ไหม บอนไซคือต้นไทร <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ถ้าเรามองจากด้านข้างนี่คือไอ้ฐานทางเดินหินเบลอเลย หินใหญ่มาก
กิ่งอะไรกันที่มันพูดถึง ดอกมันหรืออะไรมัน
ยอดปะ
ยอด
ยอดสนปะ
หงอนไก่
อันนี้มันพวกแบบที่ พวกนินจา มันชอบมาบุกปราสาทนะ เลยต้องทำสูงๆไว้ ดูหินดี ใหญ่มาก เทียบหินกับ ขนาดคนนะ มันก็ไม่น่าจะแบบเดิม 100% หรอกมันก็น่าจะมีแบบ ปูนปูนนั่งแหละ ใช่ไหม อันนี้ฝรั่งเศสปะ วีวีวี
ก็พยายามสร้างให้เป็นกลืน
มันกลืนตรงไหนเนี่ย
ข้างล่างเนี่ย
โอ้
ร้านอาหารไม่ได้ลอง
นี่ นี่คือความกลืนนะใช่ไหม พอโชกุนหิวแล้วก็มาสั่งไอ้มิไลซ่าเนี่ยกินนะ โชกุนกินอาหารญี่ปุ่นบ่อยๆก็อาจจะเบื่อนะ นี่ ใบไม้เปลี่ยนสีฮะ ในนี้ก็เปลี่ยนสีไปแบบกำลังเปลี่ยนนะหลายๆต้นเลย เล่นอะไรกัน แล้วก็มีเด็กทัศนศึกษาอยู่นะฮะ ตรงนู้นจะเป็นทางเข้า เรามาถึง ปราสาทโอซาก้าอันนี้คือคิวที่ต้องต่อแถวซื้อตั๋วนะ แล้วก็นู้นไปตรงนู้นเลยนั่นน่ะ นั่นคือคิวนะฮะ เราตัดสินใจไม่เข้าเพราะว่าเรายังเหลือที่ที่จะไปอีกตั้งหลายที่ ถ้าต่อคิวนี่คือแบบ กินเวลาแน่เลย เมื่อวานเข็ดจากมินเนี่ยนแล้ว โอ้โห
ฝนตกอีกแล้ว
แล้วก็ เราเชื่อว่าการต่อคิวเนี่ยกินเวลาไม่ต่ำกว่า ครึ่งชั่วโมงแน่ เรายังมี ที่อื่นให้ไปเก็บอีกเยอะนะ ก็เลยเอาเป็นว่าเดินดูรอบๆแทน เนี่ย
ไม่แถวนี้เหงาเหงา
บางทีโชกุนเขาก็จะอาจจะ
ขึ้นไปดูอะไรกันอะ
เมื่อยๆบ้างแล้วก็มีแก้วให้โชกุนเดินขึ้น คือมันก็ไม่ได้อนุรักษ์แบบจ๋าขนาดนั้นนะอันไหนที่มัน
ก็เป็นท่องเที่ยวไปแล้ว
อำนวยความสะดวกอันไหนมันอำนวยความสะดวกได้ก็ ทำไป นี่ขึ้นไปดูอะไรหินใหญ่เหรอ โอ้ชันชัน
อือหือ
ถึงขั้นเซเลยทีเดียว ขึ้นดูอะไร ขึ้นไปดูใบไม้เปลี่ยนสีไง อันนี้ก็ยังอยู่ที่หลังบ้านของ ปราสาทโอซาก้าอยู่นะ ปราสาทโอซาก้าอยู่นี่ หลังนี้อันนี้เป็นทางแบบ ทาง เดินรอบๆแล้วก็เป็นโซนหลังบ้าน แล้วเขาจะมีล่องเรือนะนู่นน่ะล่องเรือชมรอบปราสาทโอซาก้านะ แล้วนี้ก็เป็นคูน้ำ ล้อมรอบปราสาทโอซาก้า จะบอกว่าตรงนี้มันมีน้ำนะแต่ไอ้ข้างหน้าไม่มีน้ำจะบอกว่า น้ำใสจนเห็นก้นนะฮะ น้ำใสจนเห็น ก้นของคูเลยทีเดียว ใสดี สวยดีนี่ก็โชนใบไม้เปลี่ยนสี
ศาลเจ้าศาลเจ้า มีกราฟฟิตี้ อันนี้คือย่านเดียวกับเมื่อคืนเหรอ
ย่านเดียวกับเมื่อตอนที่เรามาโอซาก้าวันแรก
เออเออ
ย่านโดโทบุริก็
ไม่เหมือนที่เหมือนเดิมเลยเนอะจำไม่ได้เลย
พอเปลี่ยน
อุ้ยแต่อันนี้เหมือนเห็นชิงช้าอีกด้านหนึ่งนะคนละมุม
กลางวันเป็นกลางคืนแล้วร้านมันก็แบบ ปิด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  ร้านที่เปิดกลางวันก็จะเปิดแทน ร้านที่เปิดกลางคืนก็จะปิดไป
ที่ญี่ปุ่นสมัยโบราณนึกถึงสมัยอยุธยา
แผนที่โอซาก้า
เออแผ่นดินโอซาก้าใช่ไหม
แผนที่โอซาก้า
โอ้ใหญ่เท่าอยุธยาแล้วเนี่ย
อันนี้ปราสาทโอซาก้า
ใหญ่เท่าอยุธยาแล้ว โคโค่สาขาญี่ปุ่นดิ
ตอนกลับมากินข้าวกลางวัน โคโค่ชิมันยะ สาขานัมบะ กินคาเล่ก่อนกลับครับ อันนี้เป็น เนื้อบด อันนั้นเป็นไก่ ทอด เนี่ยโคโค่ชิบังยะ
เลทไปจากที่คิดไว้เนาะ
ไปนะ ชั่วโมง หนึ่ง ถ้ารวมเวลารถออกก็ชั่วโมงครึ่ง
ได้
โดยเราขากลับเราโดยสารทางนันไคนะฮะไม่ใช่ อะไรนะฮารุกะ JR ฮารุกะเราใช้นันไคไปสนามบิน
JR
ขึ้นรถไฟที่สถานี นันไคนัมบะ ก็คือสถานีนัมบะ แล้วก็ ไปที่สนามบินนะ
อืม มีคนลืมตั๋วด้วย
มีคนลืมตั๋วเลย
<laughs> อ่า
ก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
เอออะไรก็ไม่รู้ อันนี้970กี่บาทอ่ะ
970ก็ประมาณเกือบประมาณน่าจะ300 เกือบ300
300 อืม ก็เดี๋ยวรอรถออก
ขอบคุณที่ติดตามคลิปเที่ยวญี่ปุ่นของเราจนจบทั้งคลิปนะครับ ถ้าเราไปเที่ยวต่างประเทศที่ไหนอีกก็จะถ่าย Vlog มาลงอีกนะ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนได้ด้วยนะครับ